บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน มูลนิธิสิริวัฒนภักดี และมูลนิธิพระธรรมปัญญาบดี ถาวรเจริญพาณิชย์ ร่วมบำเพ็ญกุศลฉลองอาคาร 99 ปี และศาลาถาวรวัตถุอนุสรณ์ 100 ปี พระธรรมปัญญาบดี ณ โรงพยาบาลพรหมบุรี ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ คุณถาปณะสิริวัฒนภักดี รองประธานกรรมการ มูลนิธิสิริวัฒนภักดี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประกอบพิธีเปิดป้ายและมอบอาคาร 99 ปี พระธรรมปัญญาบดี และประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ประดิษฐานรูปเหมือนพระธรรมปัญญาบดี ณ ศาลาถาวรวัตถุอนุสรณ์ 100 ปี
ส่วนใหญ่ประชาชนในเขตอำเภอพรหมบุรีก็จะนับถือศาสนาพุทธนะครับ เวลามีผู้ป่วยเจ็บป่วยมาโรงพยาบาลก็เป็นที่พึ่งทางใจของทั้งผู้ป่วยและญาติ เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของพระธรรมปัญญาบดีนะครับ ก็จะมีประวัติของท่านพระธรรมปัญญาบดี ผู้บริจาคสร้างที่ดิน และก็ช่วยอุปถัมภ์โรงพยาบาลมานะครับ แล้วก็เป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมของเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยและญาตินะครับ แล้วประกอบศาสนกิจต่างๆครับ
โดยหลังเสร็จพิธีได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดตราชู และโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนต่อไปในอนาคต บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน